ดีกว่าผู้นำประเทศบางคนตอบ ห่วยแตกมาก ก็ต้องถือว่า ผมไม่รู้นะ คือถ้าเขาเป็นคนเขียนเองโดยที่พ่อไม่ได้ช่วยเขียน ผมว่าเขา เขาดู mature เลยนะ คือแบบ อืม ยังไงก็ตามก็แบบกลัวพี่น้องประชาชนจะผิดหวัง เพราะว่าเขาก็ไม่มีประสบการณ์ อะไรประมาณนี้ ก็ ก็โอเคนะ แล้วก็บัวไม่ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นนะ บอกว่า ก็แม้จะไม่ได้มาทำงานนี้ ก็ ก็ยังสนับสนุนรัฐบาลนะ ก็ยังไงก็หมายถึงว่า ก็พ่อฉันยังอยู่ไงคะ เอาพ่อฉันไปสิคะ นะครับ อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นเชิงการทูตเล็กน้อยนะครับผม เออ ๆ ๆ ก็ ก็โอเคนะ ก็สรุปว่า อ่า งั้นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ก็ อ่ะ เดี๋ยวต้องไปขยับกันใหม่ จะเอา จะเอายังไง เอาใครก็ไม่รู้อะตอนเนี้ย ใช่ไหม ส่วน โอ๊ย ดอกไม้ดอกเมยให้กันเต็มอะวันเกิด อ๋อ แล้วก็อนุทินเขาเกิด เขาเกิดเมื่อวานหรือวันนี้วะน้า งง ไม่เป็นไร เขาเพิ่งเกิด
นี้สิบสาม สิบสาม
อ๋อ สิบสาม ก็วันนี้สิงั้น อ๋อ โอเค
อืม
ก็มีข่าว เอ่อ ดอกไม้พระราชทานก็มีนะครับ แล้วก็มีพวกแบบปวีณ พวกสมศักดิ์ก็แบบเต้าข่าวอะไรกันเละเทะไปหมด อ่านเอาเองแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เต้าข่าวกันพินาศแบบวุ่นวายไปหมดนะครับ
ห้าทีนะ
อืม ห้านาทีนะน้า
ขออีกห้า
โอเค ห้า นาที ทีนี้ อ่ะ กลับมาดูเรื่องเนี้ย <coughs> โทษครับ <coughs> อนุทินก็นัดประชุมอีกแล้ว วันนี้นัดประชุมอีกแล้ว รู้สึกบนโต๊ะมีเค้กส้มเปล่าวะ ไม่แน่ใจมองไม่ชัด
มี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 
มีเค้กส้มใช่ไหม อ๋อ นั่นเป็นเอกลักษณ์แล้วมึง
นั่นเช็คก่อน
อืม เอกลักษณ์ละ เออ ๆ ใช่ๆนะ พอขยายเข้ามาแล้วเห็นชัดเลย ก็จะมีอนุทิน เฮ้ย อนุทินนี่ใส่เสื้อดูเป็นกิมมิคมากเลยนะ ขาวดำตลอดเลยนะ แต่วันนี้ไม่ได้ใส่เสื้อลายเดียว ไม่ใช่ลายเดียว ลายที่ผมเคยมีนะ อืม ย้ำนะผมไม่ได้มีเหมือนเขา
คล้ายๆ
อันนี้ก็เป็น ไม่รู้จะขำๆ เออ ขาวๆดำๆ <coughs> แต่ว่าเขาก็ไม่ใส่สูทนะ แต่งตัวแบบ อันเนี้ยเป็นแต่งตัวแบบเห็นเลยว่า เฮ้ย อันนี้เป็น informal นะ ไม่ใช่ formal นะ แต่มาประชุมที่พรรค ประชุมที่พรรคเขา แต่คนที่มาร่วมประชุมอะ อย่างเช่น สีหศักดิ์ อย่างเช่น สจิ เอ่อ สุภจี อย่างเช่น เอก เอกนิติ อย่างเช่น เอ่อ เสี่ยโด่งนะครับ แล้วก็มีใครอ่ะ มี เอ่อ อะไรวะ เอ่อ จาก จากภูมิใจไทยที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวคนแรกๆอ่ะ ที่เป็นเจ้าของปั๊ม บี พี อ่ะ
อ๋อ
จำชื่อไม่ได้วะ
อ่า
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ มา แต่ว่าทุกคนใส่สูทหมดเลยเว้ย แต่อนุทินไม่ใส่สูทนะครับ ไม่ใส่สูท ใส่เสื้อแขนสั้น เอ่อ เป็นเสื้อเชิ้ตแขนสั้น ก็อาจจะบอกว่า เอ้ย นี่เป็นการหารือนอกรอบนะฮะ แต่ทุกคนใส่สูทหมด เขาก็บอกว่า เอ่อ เชิญนะฮะ เชิญ เอ่อ คนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ย มาประชุมเพื่อจะเตรียมแถลงนโยบาย แสดงว่า ถ้าถามผมนะ ถ้าประชุมเพื่อจะแถลงนโยบายเนี่ย แสดงว่าเขาคง
วันเย็น
เอ่อ เขาคง เขาคงจะต้องรู้ว่าจะ จะโปรดเกล้าลงมาแล้วล่ะนะฮะ
อืม
ก็รู้ว่าคงจะโปรดเกล้าลงมาแล้ว เพราะฉะนั้นคนที่มา อ๋อ ชื่อพิพัฒน์ เมื่อกี้นึกอยู่ตั้งนาน พิพัฒน์ รัชกิจประการพิพัฒน์เนี่ยตอนมาเป็นรัฐมนตรีแรกๆนะ
โปรดการ
โอ้โห ฉันคุยกับเขาฉันปวดหัวมาก เขาเป็นคนที่แบบไม่อยากพูด เขาเป็นคนที่ไม่อยาก เพราะตอนแรกอะเขาไม่ได้อยากจะมาเป็น เขาไม่คิดว่าเขาจะมาเป็นรัฐมนตรี แต่เพียงแต่ว่าเมียเขาอะมาไม่ได้ เพราะเจอเรื่องซุกหุ้น คือหมายว่า
อืม
อย่าเรียกซุกหุ้นเลยกัน คือ declare ทรัพย์สินไม่ ไม่ครบอะน้า ก็เลยโดนตัดปิ๋วออกไปใช่ไหมครับ เอ่อ ก็ ก็มา โอ้โฮ พิพัฒน์ ตอนแรกพูดกับนักข่าวนี่เหมือนกับกูถามคำตอบคำ ถามคำตอบคำ แล้วตอนนั้นเขาอยู่กระทรวงท่องเที่ยว โอ้โฮ คุยเหมือนกับ เหมือนใช้ภาษาอาหรับิกคุยกันอะน้า ถามไปก็เขาก็ เขาก็ยิ้ม ๆ แล้วเขาก็ สไตล์เขาอะนะครับ แต่ตอนนี้ก็พูดเก่งแล้วนะ พูดเก่งเชียว ก็สิ่งที่เขาจะทำแน่ ๆ นะครับ การประชุมครั้งเนี้ย คนละครึ่งกลับมาแน่ ๆ แต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย อะไรก็แล้วแต่นะครับ อย่างที่บอกอะ คนที่เสียภาษีอาจจะได้รับสิทธิพิเศษ ไม่ใช่ ห้าสิบห้าสิบ อาจจะเป็น หกสิบสี่สิบ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ แต่ยังไม่ได้พูดถึงข้อสรุปนะ แต่ว่าคนละครึ่งมาแน่ เราเที่ยวด้วยกันเนี่ย ก็ ก็อาจจะมา แต่เขายังไม่ได้ข้อสรุป แต่ที่แน่ชัด เขายืนยันว่าที่แน่ชัดคือคนละครึ่ง แต่จะมีการปรับเพิ่มหรือไม่ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เราเที่ยวด้วยกันที่ครั้งที่แล้วที่ทำสมัยรัฐบาลที่เพิ่งจะหมดอายุไปเนี่ย ที่เสี่ยบอยลูกเสนาะที่เข้ามาแล้วเละไปหมดอะ ที่จะทำเสร็จแล้วไปจองโรงแรม โรงแรมแม่งก็บอกไม่ได้ระบบล่มชิบหายหมดอะ
อืม
แล้วก็ไปเช็ค อ้าว เสร็จแล้วมึงบอกคนละครึ่ง พอจองไปจองมา อ้าว กูดูใน Agoda Agoda ถูกกว่าอีกมึง คนละครึ่งอะไรของมึงล่ะ นะ โดนด่าเช็ดเม็ดเลยนะ นะ เรื่องการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น อันนี้ก็อยู่ในหัวข้อที่ต้องหารือ เรื่องการแก้ปัญหาภัยธรรมชาตินะครับ โลกร้อน พี เอ็ม อะไรเงี้ย เขาบอกอันนี้เป็นเรื่องที่อาจจะต้องมาคุยแต่ยังไม่ได้สรุป แล้วก็เรื่องของการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีเนี่ย ก็อยู่ในระหว่างการตรวจสอบประวัติเพื่อความรัดกุม เพราะว่าถ้าไม่รัดกุมอ่ะ อนุทินก็จะเจอแบบเดียวกับเศรษฐานะครับ
อืมใช่
แล้วก็ยังมีอีกหลายตำแหน่งที่ไม่ลงตัวอะไรประมาณเนี้ยนะ นะ
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากัน
ก็โอเคอ่ะเดี๋ยวน้าไปทำงาน น้าก็เอาร่มไปด้วยนะมึง แล้วก็เอาชุดกันฝนด้วยนะ ชุดประดาน้ำด้วยนะ
เออ
เพราะว่าผมดูข่าวเขาบอกหลายที่น้ำท่วมเพียบเลย โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ็ดโมงมาเจอกันนะ
น้ำมันขับไล่ความจัญไรออกจากบ้านเมือง
ฝนตกขี้หมูไหลสิมึง
ก็นั่นแหละ
เออ